จิตแพทย์ห่วงน้ำท่วมทำคนไทยเครียดแนะหาทางออกร่วมกันมากกว่ารอความช่วยเหลือ ชีวิตคนเมืองกับโรคอ้วน ผลสำรวจชี้คนกรุงเทพมีภาวะอ้วนลงพุงร้อยละ 56.1 กลัฟ คณาวุฒิจัดแฟนมีตติ้งเต็มรูปแบบที่ประเทศฟิลิปปินส์ครั้งแรก ติดตามทุกประเด็นพร้อมกันได้ในข่าวสามสีวันนี้จ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวสามสีนะคะ วันนี้อยู่กับลูกแก้วกรกมลและว่าที่เจ้าบ่าวคุณมาวินทวีผลค่ะ
ครับ <laughs> ขอบคุณครับฮะ
สามารถชมกันสดๆผ่านหน้าจอช่อง
ครับ
3 กด 33 ได้เลยนะคะ แล้วก็ดูผ่านมือถือได้กด 3 plus ค่ะ
ครับเราเริ่มข่าวแรกกันเลยนะครับวันนี้คือวันที่
ค่ะ
5 ตุลาคมและวันนี้เป็นวันแรกที่หลายๆคนเริ่ม work from home อยู่บ้านแล้ว
อืม
เนื่องจากทางกทมขอร้องมานะฮะว่าเพื่อเป็นการหลีกเลี่ยงปัญหาฝนตกรถติดและน้ำท่วมและคุณไม่รู้สังเกตไหมฮะว่าติดตามข่าวน้ำท่วมทุกวันเนี่ยทำให้เราเครียดได้เหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ
เนาะความเครียดมันเกิดขึ้นได้จริงๆครับ จากปริมาณน้ำฝนและปริมาณน้ำสะสมนะฮะทำให้หลายพื้นที่ต้องเผชิญกับน้ำท่วมดังภาพที่ข่าวนำเสนออยู่บ่อยๆอย่างต่อเนื่องนะฮะ
ค่ะ
สถานการณ์เช่นนี้ทำให้เราเกิดความเครียดโดยไม่รู้ตัวคนที่บ้านน้ำท่วมแล้วก็กังวลว่าจะท่วมนานแค่ไหนอะไรในบ้านจะเสียหายบ้าง
อืม
จะหาเงินมาจากไหนซ่อมแซมบ้านหลังจากน้ำลดส่วนคนที่น้ำยังท่วมไม่ถึงนะฮะก็วิตกว่าแล้วมันจะท่วมถึงบ้านเราเมื่อไหร่
อืม
ขับรถไปทำงานบนท้องถนนจะรอดจากน้ำท่วมทำให้รถจมไหมหลายความกังวลนี้นะฮะวนเวียนอยู่ในหัวทำให้เราเกิดความเครียดและกระทบต่อสุขภาพจิตได้ครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะ นายแพทย์ยงยุทธวงศ์พิรมสารค่ะ ที่ปรึกษากรมสุขภาพจิตบอกว่า จริงๆแล้วความตื่นตัวที่เกิดขึ้นนะคะ เป็นปฏิกิริยาทางธรรมชาติของมนุษย์ ที่จะต้องต่อสู้กับสิ่งที่มาคุกคามค่ะ น้ำท่วมเนี่ยก็เป็นสิ่งที่มาคุกคามเราเหมือนกัน เราก็ต้องตื่นตัวที่จะต้องต่อสู้กับมันอันนี้เนี่ยถูกต้องแล้วนะคะ
ใช่ครับ
แต่ทีนี้เนี่ยเราจะต่อสู้ยังไงเพื่อไม่ให้เกิดความว้าวุ่นใจจนทำให้เครียดปวดหัวนอนไม่หลับนะคะ
ครับ
ดังนั้นในแง่ของสุขภาพจิตเราต้องตื่นตัวแต่ไม่ควรรุนแรงเกินไปค่ะ เราต้องรู้ตัวว่าตัวเองอยู่ในกลุ่มความเครียดแบบไหน
ครับ
คุณหมอแนะนำว่าให้ลองเข้าไปประเมินความเครียดของตัวเองนะคะ ผ่านทางเว็บไซต์ Mental Health Check In ก่อนได้เลยค่ะ ถ้าวัดระดับความเครียดแล้วว่าสูงเกินไป ก็ต้องหาวิธีผ่อนคลาย อย่างเช่นการฝึกกำหนดลมหายใจ ฝึกสมาธิอันนี้ก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งเลยค่ะ
ส่วนการจัดการรับมือกับปัญหาน้ำท่วมก็ไม่อยากให้คิดคนเดียวนะครับควรวางแผนกับคนอื่นคนในครอบครัวหรือคนในชุมชนช่วยกันคิด
ค่ะ
แนะนำและก็รับฟังกันอย่าทะเลาะกันนะครับรวมถึงไม่แนะนำให้อีกฝ่ายหนึ่งรอความช่วยเหลืออย่างเดียวนะฮะเพราะน่าจะทำให้ความเครียดก่อตัวและมีปัญหากับสุขภาพจิตได้ครับ
อย่าลืมสำรวจระดับความเครียดของตัวเองนะคะ
ถูกต้องครับ
สามารถไปทำแบบสอบถามได้ที่ได้บอกกันไปเมื่อข้างต้นนี้ค่ะ
ครับ
มาดูกันต่อเกี่ยวกับเรื่องราวของการทำใบขับขี่โอ้โหพี่มาวินเดี๋ยวนี้มันยากเย็น
ยากมากยากจริงๆ
จองแบบคิวแน่นแบบเป็นเดือนๆเลยนะคะ
ถูกต้องครับ
หลายคนก็รู้สึกแบบท้อใจมากมันแน่นทุกจังหวัดจริงๆแต่ปัญหาเหล่านี้กำลังจะหมดไปค่ะ เมื่อวานนี้เป็นวันแรกที่กรมการขนส่งทางบกปรับรูปแบบการให้บริการในการทำใบอนุญาตขับรถหรือว่าใบขับขี่
ครับ
และใบอนุญาตผู้ประจำรถรวมถึงผู้ขอต่ออายุใบอนุญาตขับรถนะคะสามารถที่จะดำเนินการได้ทั้งแบบจองคิวและแบบ Walk-in ค่ะซึ่งสามารถทำได้ทุกสำนักงานขนส่งกรุงเทพมหานครพื้นที่ 1-5 และสำนักงานขนส่งทั่วประเทศนะคะโดยในการให้บริการจะยังคงให้บริการผู้ที่จองคิวล่วงหน้ามาเป็นอันดับแรกในกรณีที่เดินทางไปแล้วไม่สามารถดำเนินการได้ภายในวันนั้นเลยนะคะเจ้าหน้าที่ก็จะนัดคิวเพื่อมาดำเนินการต่อไปค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งนะครับที่กรมขนส่งทางบกฝากเตือนคือขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อกลุ่มมิจฉาชีพ
ค่ะ
ที่แอบอ้างรับต่ออายุใบขับขี่บนโลกออนไลน์แบบที่ไม่ต้องอบรมหรือทดสอบนะครับเพียงแค่จ่ายเงินก็รอรับใบขับขี่ที่บ้านได้เลยต้องบอกเลยนะฮะว่าไม่เป็นความจริงเพราะการทำใบขับขี่ต้องดำเนินการด้วยตัวเองที่สำนักงานขนส่งเท่านั้นนะครับดังนั้นอย่าหลงเชื่อโดยเด็ดขาดใครพบเจอการหลอกลวงเช่นนี้สามารถแจ้งเบาะแสไปได้ยังกรมการขนส่งทางบกโดยตรงนะฮะหรือโทรสายด่วน 1584 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับ
ค่ะ ระวังเหล่ามิจฉาชีพกันให้ดีด้วยนะคะส่วนข่าวนี้ค่ะแหมเห็นแล้วก็ตกใจ
จริงครับ
กลัวเป็นหนึ่งในนั้น <laughs> หนึ่งในผลสำรวจนะคะเขาบอกมาว่าผลสำรวจนี้ค่ะคนในเขตเมืองโดยเฉพาะคนกรุงเทพมีภาวะ
ครับ
อ้วนลงพุง
อ่าฮะ
นะคะมากถึงร้อยละ
ครับ
56.1 และโดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยอ้วนลงพุงกันร้อยละ 65.3 เลยทีเดียวค่ะ เอ๊ะ อยู่ในหมวดนั้นไหมนะคะ
<laughs> รอดอยู่
เห็นแล้วตกใจเลยแต่นี่คือข้อมูลจากผลสำรวจสุขภาพของคนไทยโดยการตรวจร่างกายนะคะที่พบว่าคนไทยในช่วงอายุ 15 ปีขึ้นไปเนี่ยจะมีภาวะอ้วนถึงร้อยละ 42.2 ค่ะและมีภาวะลงพุงถึงร้อยละ 39.4 โดยตัวเลขที่น่าตกใจก็คือคนกรุงเทพเนี่ยมีความชุกของภาวะอ้วนสูงที่สุดนะคะคือร้อยละ 47 ค่ะและมีภาวะอ้วนลงพุงร้อยละ 56.1 โดยคิดเป็นร้อยละ 45.3 ในผู้ชายและ 65.3 ในผู้หญิงค่ะซึ่งภาวะอ้วนลงพุงนี้นำมาซึ่งความเสี่ยงกลุ่มโรคไม่ติดต่อเรื้อรังนะคะไม่ว่าจะเป็นเสี่ยงโรคเบาหวานความดันโลหิตสูงไขมันในเลือดสูงโรคระบบหัวใจและหลอดเลือดและก็โรคมะเร็งค่ะนี่จึงเป็นที่มาของการจัดเสวนาทางวิชาการนะคะชีวิตคนเมืองกับโรคอ้วนที่สถานเอกอัครราชทูตเดนมาร์กประจำประเทศไทยร่วมกับสมาคมโรคเบาหวานแห่งประเทศไทย
ครับ
และบริษัทโนโวนอร์ดิสฟาร์มาประเทศไทยร่วมกันจัดทำขึ้นค่ะ เพื่อสร้างความตระหนักรู้ถึงปัญหาโรคอ้วน รวมถึงมีการระดมสมองวางแผนเชิงนโยบาย เพื่อหาทางออกในการส่งเสริมสุขภาพ และรักษาโรคอ้วนให้กับคนไทยด้วยค่ะ
ครับมาเรามาที่3สีรีวิวดีกว่าครับมาถึงอาหารกันหน่อยนะเราอ้วนพักไปก่อน3สีรีวิววันนี้นะฮะจะพาไปชมโชว์แล้วก็เมนูชวนชิมเด็ดๆนะฮะนั่นคือเมนูไก่ลอยฟ้าครับเมนูนี้นะฮะเขาจะใช้ไก่รุ่นๆคือไก่เนี่ยจะมีความนุ่มเอาไปต้มในสูตรเฉพาะของร้านนะฮะแล้วเอาไปทอดเสิร์ฟแบบทั้งตัวแต่วิธีการเสิร์ฟครับคือมันเป็นวิธีการโชว์ที่เจ๋งมากๆฮะอยากให้ไปชมจริงๆตามคุณอามธนภูมิไปเลยนะฮะกับร้านนี้ไก่ลอยฟ้าบางบัวทองครับ
ค่ะ
สามสีรีวิววันนี้พาไปปักหมุดกันที่ซอยวัดลาดประดุกย่านบางบัวทอง กับอเวนิวความอร่อยและความบันเทิงที่ตอบโจทย์คนทั้งครอบครัว เพราะที่นี่มีสัตว์นานาชนิดให้ลูกๆได้ชื่นชม แถมยังมีร้านอาหารอร่อยๆให้ฝากท้อง พร้อมชมโชว์พิเศษก่อนลิ้มลองอาหารรสเลิศ กับที่นี่ร้านไก่ลอยฟ้าบางบัวทอง
และตอนนี้ผมก็อยู่กับเจ้าของร้านไก่ลอยฟ้าในซอยวัดลาดประดุกเขตบางบัวทองนะครับ สวัสดีพี่แสบครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โห คือเข้ามานอกจากจะตื่นตาตื่นใจกับกิจกรรมต่างๆ
ครับผม
ที่อยู่ภายในอเวนิวแห่งนี้แล้ว มานั่งตรงนี้นี่ก็ตื่นตาตื่นใจกับอาหารเหมือนกันครับคุณผู้ชม
มาแล้วครับเมื่อกี้ที่เรา
โอ้ย
ลอยฟ้า
ลอยฟ้าแล้วปั่นจักรยานนี่เป็นไก่ไตกีฬาหรือเปล่าครับลอยฟ้ามาแล้วโอ้โห
แล้วก็ต้องขี่ปั่น ครับผม
สมกับเป็นไฮไลท์ของที่นี่จริงๆลอยฟ้ามาจริงๆแล้วก็มาเซอร์ไพรส์กับการที่จะต้องแบบเฮ้ยจุดไฟเพื่อให้หนังเขากรอบมากขึ้นด้วย
ครับคุณครับ ครับ ใช่ครับ
แล้วเดี๋ยวมีอะไรอีกครับเนี่ย
อันนี้ครับเราต้องปักธงเพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าเป็นของประเทศไทย
มาพูดถึงเมนูนี้ที่เป็นไฮไลท์แล้วเห็นไซส์น้องแบบตัวขนาดนี้ให้พี่แสบเล่าให้ฟังหน่อยว่าทำไมจะต้องใช้ไก่ไซส์ขนาดนี้
ก่อนอื่นนะครับเราได้วัตถุดิบมานะครับเป็นไก่รุ่นนะครับ
ครับ ฮะ
หนักประมาณ 7-8 ขีดผ่านกรรมวิธีในการล้างการควักไส้ควักอะไรออกแล้วก็เอาไปต้มเครื่องยาจีน
ครับ ฮะ ครับ
ก่อนจะได้อรรถรสก็ต้องไปลอยฟ้าให้ลูก
ชมโชว์ก่อน
ชมโชว์ก่อนแล้วก็ถ้าคุณลูกค้าสั่ง
ครับ
ไก่ลอยฟ้า1ตัวขอรับเองถ้าคุณลูกค้ารับได้
ฮะ
ทานฟรีครับไก่ตัวนั้น
หุยนี่เขาท้าทายนะครับบอกว่าลองฉีกดูมันจะนุ่มๆออกมาง่ายๆนะจริงหรือเปล่านะเฮ้ย เรื่องจริงครับนี่คือเรื่องจริง
เป็นไงครับ
ออกมาง่ายๆอย่างนี้เลยฮะ
ยังฉ่ำๆอยู่เลยนะครับเนื้อใน
แล้วนี่ดูข้างในตรงที่ฉีกแล้ว ยังฉ่ำๆอยู่ไม่ได้แห้งนะฮะ ไม่ได้แห้งเลยแล้วเมื่อกี้ที่เห็นแบบเอาบรั่นดีมาราดแล้วก็จุดไฟคือเขาก็จะทำให้หนังเนี่ยกรอบ
กรอบเพิ่มขึ้นครับกินที่ถูกวิธีต้องแบบคุณอาร์นี่นะครับมือครับถึงได้
นี่ฮะ ต้องมือเลอะๆนะฮะ
รสชาติที่ดี
ขออนุญาตนะครับ
อันนี้จะมีลองชิมเปล่าๆก่อนครับ
นุ่มมาก
ครับ
กรอบนอกนุ่มในจริงๆพอไปโดนเนื้อของเขาเนี่ย มันนุ่มมากแล้วมันมีความหอม เครื่องยาจีนนิดๆไม่ได้แบบฉุน
ใช่ครับ ไม่ได้ฉุนครับ
ใครอยู่ย่านบางบัวทองหรือว่าจะอยู่ไกลขนาดไหนก็ตามเถอะอยากให้มาลองจริงๆสำหรับร้านไก่ลอยฟ้าเข้ามาในซอยวัดลาดประดุกนะฮะแค่7 กิโลเมตร
เข้ามา7 กิโลเมตรครับเลยหมู่บ้านพฤกษา3มาอยู่ขวามือครับซอยเกตอ่ำพัฒนานะครับอยู่ในโครงการของ
ฮะ
Hot and Coffee นะครับจะมีกิจกรรมขี่ม้าชมไก่ลอยฟ้านะครับ
ครับ
Facebook ครับไก่ลอยฟ้าบางบัวทองนะครับ
ครับ
หรือจะโทรมาหาผมก่อนก็ได้นะครับ 081-621-5939 ครับ
ครับ จองโต๊ะกันได้ก่อน
แล้วก็ที่สำคัญนะครับ
ครับ
คนที่ ดูข่าวสามสีนะครับลด 10% อาหารนะครับ
อ๋อ เพียงแค่มาที่ร้านแล้วแจ้งเลย
ใช่ครับมาที่ร้านแล้วแจ้งครับ
มาที่ร้านกินเข้าไปนะฮะจะกี่คนก็ช่างเถอะขอให้มาแล้วก็บอกเลยว่ามาจากรายการข่าวสามสี
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะฮะนี่พี่แสบใจดีขนาดนี้นะดังนั้นวันนี้เราต้องมอบสติกเกอร์นี้เลยฮะสามสีรีวิวการันตีร้านนี้อร่อยครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมขอบพระคุณพี่แสบนะครับขายดีๆครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ตื่นเต้น เป็นไงครับคุณผู้ชมผมรับได้แล้วดังนั้นไก่ลอยฟ้าที่ผมได้มากินในวันนี้ผมได้กินฟรีนะครับดังนั้นถ้าคุณผู้ชมอยากที่จะมากินไก่ลอยฟ้าฟรีๆแบบผมอย่าลืมนะครับมาท้าทายตัวเองด้วยการรับไก่ลอยฟ้าแบบนี้ถ้ารับได้กินฟรีไปเลยมาที่นี่ครับร้านไก่ลอยฟ้านะครับเข้ามาในซอยวัดลาดประดุก7 กิโลเมตรเท่านั้นที่เขตบางบัวทองนะครับแน่นอนร้านนี้สามสีรีวิวการันตีร้านนี้อร่อยครับ
เป็นเมนูที่น่าลองและน่าร่วมสนุกจริงๆนะฮะถ้ารับไก่ได้ได้ไก่ฟรีกินฟรีเลย
ใช่ ปังมาก
ใช่ครับและอย่างที่บอกนะฮะเป็นร้านที่เหมาะกับครอบครัวมากควรพาลูก้าไปนะฮะ
ค่ะ ใช่นางต้องตื่นตาตื่นใจมีม้ามีเป็ดมีอะไรอีกแล้วแถมมีกิจกรรมแบบโอ้โหรับไก่แบบนี้
เนาะ ต้องชอบแน่ๆถูกต้องครับ และเหมือนที่บอกนะฮะถ้าบอกว่ามาจากข่าวสามสีนะครับลดไปเลย
ค่ะ
10% ครับร้านไก่ลอยฟ้าบางบัวทองครับ
ตามกันไปได้เลยนะคะโอ๊บฉันหิวจ้า
ครับ
<laughs> ช่วงนี้พักกันก่อนดีกว่านะคะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเรามาพบกับแฟนมิทติ้งเต็มรูปแบบครั้งแรก
<laughs> ครับ อืม
นะคะของน้องกลัฟ คณาวุฒินั่นเองที่ประเทศฟิลิปปินส์ค่ะโอ้โหคนคับคั่งมากๆบรรยากาศจะเป็นยังไงช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะ
สนับสนุนโดยสถานีบริการน้ำมัน PT
เดย์แฮร์แชมพู
มามี่โปโกะ Plant Premium Extra Dry
ไทม์ไทย เมาท์สเปรย์
อัปเดตกันต่อนะคะในช่วงที่
ครับ
2 ของข่าวสามสีนั่นเองค่ะข่าวนี้ต้องบอกว่าดิฉันเนี่ยมีความภาคภูมิใจ
ครับ
นะคะแทนเหล่าลูกบอลของคุณบิ๊กกลัฟจริงๆเลยค่ะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะคะน้องกลัฟคณาวุฒิก็ได้เดินทางไปแฟนมีตติ้ง
เนาะโกอินเตอร์นะ
ใช่ในหลายประเทศทั่วเอเชียเลยนะคะล่าสุดไปที่ฟิลิปปินส์ค่ะบรรยากาศจะเป็นยังไงไปชมค่ะ
ครับ
เรียกว่าไม่แผ่วสักรอบจริงๆเลยค่ะสำหรับการเดินสาย on tour งานแฟนมีตติ้งเดี่ยวครั้งแรกของน้องกลัฟคณาวุฒินะคะกับงาน กลัฟ The First Asia Tour Fan Meeting 2022 ค่ะอย่างล่าสุดที่ผ่านมาหมาดๆวันอาทิตย์เลยนะคะ
ครับ
ก็คือที่กรุงมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์ค่ะเรียกว่าน้องกลัฟเนี่ยจัดหนักจัดเต็มขนโชว์สุดพิเศษพร้อมกับเซอร์ไพรส์ต่างๆมากมายเลยเพราะนี่คือแฟนมีตติ้งเต็มรูปแบบครั้งแรกนะคะและยังเป็นการได้กลับมาเจอพี่ๆแฟนคลับชาวฟิลิปปินส์อีกครั้งในรอบ3ปีด้วยพิเศษสุดๆที่แฟนๆเขาประทับใจมากๆก็คือความเป็นกันเองของน้องกลัฟค่ะกับการร่วมพูดคุยตอบคำถามที่ไม่ว่าน้องจะตอบอะไรมันก็น่ารักไปหมดจนแฟนๆที่นั่นก็คือแบบใจบางกันเลยทีเดียวค่ะ
และยังไม่หมดเท่านั้นนะครับเพราะพี่ๆแฟนคลับชาวฟิลิปปินส์ยังทำโปรเจกต์ให้กับน้องกลัฟเยอะมากเรียกว่าส่งต่อพลังบวกกันมาอย่างสม่ำเสมอจริงๆนะครับ
ค่ะ
ซึ่งน้องกลัฟเองก็แอบหยอดคำหวานบอกว่าประทับใจทุกโปรเจกต์เลยและจะขอเก็บความรู้สึกดีๆนี้เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานเพื่อพี่ๆลูกบอลของผมต่อไปนะฮะผมว่าใครที่ยังไม่โดนน้องกลัฟตกนะคุณโดนตกกันทั่วหน้าแล้วตอนนี้
อุ๊ยใครยังไม่โดนเหรอ ใครก็โดนเลยอะเนาะ
ผมโดนเลยนะครับผมโดนแล้วครับคุณก็นั่นคุณโดนเต็มๆแล้วผมว่าตอนนี้ใช่ไหม่ฮะเขาน่ารักมากๆและอย่าลืมนะติดตามผลงานของน้องกลัฟได้นะครับสำหรับละครมัดหัวใจยายซุปตาและละครดวงใจเทวพรหมตอนละออจันทร์นะฮะไม่นานเกินรอทางหน้าจอช่อง3กด33ครับ
ใช ชื่นใจนะคะ
ชื่นใจจริงๆครับ
มาต่อกันที่เรื่องราวของวงการเพลงกันบ้างค่ะเพราะเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะน้องแบงค์ชินนัยค่ะพี่ชายแท้ๆของน้องแบมแบมก็อตเซเว่นก็ได้เปิดตัวธุรกิจใหม่ล่าสุดนั่นก็คือค่ายเพลงค่ะที่มีชื่อว่า
ครับ
E29 Music Identities นั่นเองและเปิดตัวศิลปินเบอร์แรกนะคะก็คือน้องแองจี้ซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นลูกสาวแท้ๆของพี่โป่งหินเหล็กไฟค่ะ หลังจากที่น้องแองจี้นะคะศิลปินเบอร์แรกของ E29 Music Identities ค่ะของแบงค์ชินตนายนะคะก็ได้ปล่อย MV เพลงที่มีชื่อว่า I'm in Love ไปประมาณ 5 วันเท่านั้นค่ะ
ครับ
พี่มาวินตอนนี้ยอดวิวพุ่งสูงทะลุ 18 ล้านวิวไปเรียบร้อยแล้วปังมากและพิเศษสุดๆที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะคะก็คือเพลงนี้น้องชายแท้ๆของ
โอ้โห
คุณแบงค์นะคะอย่างแบมแบมก็เซเว่นรับหน้าที่ทำเพลงนี้ให้ด้วยซึ่งเมื่อเช้านี้นะคะทั้งแบงค์และแองจี้ก็เดินทางมาพูดคุยกับรายการของเราไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
ครับ
เธอนั่นแหละที่ทำให้ฉัน so crazy ไม่เป็นนั้นจะทำอะไร so lazy Cause I think that you just look so fine มองกี่ทีเธอก็ใช่ ต้องให้พูดใช่ไหม Don't you know that you're the one that I'm in love?
ดีใจครับผมที่แบบได้โอกาสขึ้นมาเป็นแบบผู้บริหารอะไรอย่างเงี้ยผมก็เป็น moment ใหม่ๆครับของแบบสายงานของเราปกติที่แบบทำเป็น support ให้กับแบบค่ายเพลงอยู่แล้วอะไรอยู่แล้วผมวันนี้ก็คือเราได้ขึ้นมาเป็นผู้บริหารได้เป็นผู้ริเริ่มได้เป็นผู้แบบ แบบจัดตั้งแบบ process หลายๆอย่างด้วยตัวเองอะไรผมก็รู้สึกดีครับเป็นอะไรที่แบบ challenge มากๆแล้วก็เป็นเกียรติมากๆครับที่ได้มาทำตรงนี้
สำหรับจีจี้ก็ตื่นเต้นมากๆค่ะ เพราะว่าด้วยความที่แบบว่าเราก็ไม่ได้ปล่อยเพลงมานานใช่ไหม แล้วก็บวกกับว่าเป็นเบอร์แรกของค่ายด้วยเนี่ยค่ะ ก็ตื่นเต้นมากๆ แล้วก็ต้องจะทำให้เต็มที่ค่ะ feedback แบบเกินคาดเลยอะไรเงี้ยแบบพอแบบว่าได้ feedback จากคนรอบข้าง แล้วก็แบบจากแฟนๆด้วยอะไรเงี้ยหลายๆคนก็บอกว่าเอ้ยแบบดีใจที่เราแบบว่ากลับมาร้องเพลง บางคนก็แบบว่าเอ้ยแบบชม production ชมในส่วนของเพลงอะไรเงี้ยค่ะ ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆค่ะที่แบบว่ามา support แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทั้งหนูแล้วก็ E29 ด้วยค่ะ
เราอยากให้เป็นภาพ T-Pop ที่ได้คุณภาพใหม่ๆครับผมแล้วก็เป็น T-Pop ที่มีการ เรียกว่ามันประสานกับแบบภาพรวมของต่างชาติด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ยผมเพื่อที่เราจะได้แบบไปได้กว้างขึ้นผลักดัน T-Pop ไปให้ได้ไกลขึ้น เพลงนี้ก็คือได้น้องชายครับผมได้แบบแบมมาช่วยครับผมก็คือแต่งเพลงทำดนตรีให้หมดเลยอะไรเงี้ยผมแล้วก็แต่งร่วมกับแองจี้นี่แหละครับผม
รู้สึกว่าแบบมันเป็นโอกาสที่ดีมากๆ เพราะว่าเหมือนจริงๆพี่แบมแบมเขาก็เป็นศิลปินแบบว่าไทยที่ไปอยู่เกาหลีเนาะคือแบบว่าคือหนูก็ respect เขาอยู่แล้วอะไรเงี้ยแบบเก่งมากๆอะไรเงี้ยพอได้แบบว่ามาร่วมงานด้วยกันก็รู้สึกดีใจมากๆ แล้วก็ได้ร่วมงานกับพี่แบงค์ด้วยก็ดีมากๆค่ะ happy มากๆ
มากเลยค่ะ
ปังมากครับ 18 ล้านวิว
ยังไงข่าวสามสีของเรานะคะ ก็ขอร่วมแสดงความยินดีกับธุรกิจใหม่ของแบงค์ชินนายด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ฟังเพลง I'm in Love ของ Angie ก็สามารถไปฟังกันได้ ผ่านทางช่อง YouTube นะคะ E29 Music Identity ค่ะ แล้วเขาบอกว่ากระแสแรงกระแสดีขนาดนี้
ครับ
แว่วๆมาว่าเพลงต่อไปของน้องที่ปล่อยออกมานะคะ จะมีท่าเต้นแบบสับๆปัวๆเลย
ปัวๆเลยนะ
เราต้องรอซ้อมรอดูกันเลยนะคะว่าเป็นยังไงที่สำคัญคือต้องบอกว่าน้องแองจี้เนี่ยลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น
รอดูครับรอดู ไม่ไกลจริงๆครับ
เสียงดีและมากความสามารถยังไงก็ฝากด้วยกับผลงานของน้องนะคะ
ใช่ ถูกต้องครับ ครับแล้วก็เนี่ยพูดถึงเพลงแล้วนะฮะมาที่ผลงานอีกสักหนึ่งเพลงเป็นเพลงใหม่ล่าสุดนะครับของพี่บอย โกสิยพงษ์และพี่นพพรชำนิกับเพลงที่มีชื่อว่าเจล่าสายตาของหัวใจครับ เดือนตุลาคมนะครับคือเดือนแห่งการตระหนักรู้เกี่ยวกับภาวะดาวน์ซินโดรมนะครับทั้งนี้เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองความสามารถที่พึงมีนะฮะและเปิดโอกาสให้ทุกคนได้ใช้ชีวิตร่วมกันด้วยความเข้าใจพี่บอย โกสิยพงษ์และพี่นพพรชำนิก็เลยแต่งเพลงที่มีชื่อว่าเจล่าสายตาของหัวใจขึ้นมาซึ่งน้องเจล่าคือหลานสาวของพี่นพกับภรรยาที่เป็นตัวแทนของบุคคลที่มีความต้องการพิเศษคนหนึ่งบนโลกนะครับเพื่อเป็นเสียงเล็กๆแสดงแต่เป็นเสียงที่ยิ่งใหญ่นะฮะที่อยากขยายคำขอบคุณที่ทุกคนยอมรับความแตกต่างของกันและกันว่ามันมีความหมายแค่ไหนสำหรับพวกเขานะครับที่มีความต้องการพิเศษติดตัวมาแต่กำเนิดด้วยสายตาของหัวใจที่มองด้วยสายตาที่ลึกลงไปข้างในจิตใจนะฮะและไม่ได้มองกันแค่รูปลักษณ์ภายนอกอย่างเดียวสำหรับใครที่อยากฟังเพลงเจล่าสายตาของหัวใจนะครับก็สามารถไปหาฟังได้ที่สตรีมมิ่งต่างๆทุกๆแพลตฟอร์มได้เลยครับ
เป็นอีกหนึ่งเพลงที่น่ารักมากๆฝากติดตามกันเยอะๆด้วยนะคะ
ใช่ครับ ครับ
ช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่ค่ะ ส่วนช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาพบกับคุณซีฉัตรประวีนะคะ ในเรื่องราวของเมืองอุตสาหกรรมอย่างจังหวัดระยองที่เขามีการพัฒนาเมตาเวิร์สเพื่อซื้อขายคาร์บอน
อืม
แต่ต้องทำยังไงเรื่องราวรายละเอียดจะเป็นยังไง ช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะ
สนับสนุนโดยบริษัททรูคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน
ก๊าซหุงต้ม พีที
มาติดตามข่าวเทคโนโลยีนะคะ แล้วก็โลกเทคโนโลยีดีๆ กับ Daily C3 ค่ะ โลกทุกวันนี้เปลี่ยนไปเยอะมากเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชม แต่โลกเทคโนโลยีหมุนไวยิ่งกว่าค่ะ วันนี้พาคุณผู้ชมไปส่องที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ เพราะว่าแอปพลิเคชันจับคู่ยอดฮิตอย่าง Tinder นะคะ เขาได้สร้างสังคมจริงที่เป็นร้านคอนเซปต์นี้น่าไปดูว่าเขาพาคนมาเจอกันในร้านด้วยวิธีไหน
Tinder เปิดร้านสะดวกซื้อในญี่ปุ่นที่ชื่อว่า Swipe Mart เปิดให้เฉพาะคนที่มีอายุมากกว่า 18 ปีใช้นะคะ เพราะร้านนี้เป็นร้าน pop-up ตั้งอยู่ในย่านชิบุย่าที่เรียกว่าเดินไม่กี่นาทีจากห้าแยกชิบุย่าเป้าหมายหลักร้านนี้คืออะไรรู้ไหมคะ ถึงต้องเป็น 18 บวก เพื่อให้ผู้ใช้ Tinder Hang Out รวมถึงนัดเจอผู้ใช้คนอื่นๆ ผู้เข้ามาใช้บริการจะต้องมีอายุ 18 ปีขึ้นไป ใครที่เป็นสมาชิก Tinder อยู่แล้วก็จะมีของที่ระลึกติดไม้ติดมือกลับไปด้วยเช่นเสื้อยืดแขนยาวถุงเท้าบ็อกเซอร์ส่วนของกินก็มีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปข้าวปั้นแซนด์วิชมันฝรั่งไก่ทอด นอกจากนี้ Swipe Mart ก็จะมี Swipe Booth จอที่จำลองตู้ถ่ายรูปโปรไฟล์มาให้บริการ ถ่ายแล้วถูกใจรูปก็ปัดขวา หากอยากถ่ายใหม่ปัดซ้ายบนหน้าจอ ส่วนรูปที่ถ่ายออกมาก็จะไปโชว์บนกำแพงของร้านค่ะ เรียกว่าร้านแห่งนี้ประสบความสำเร็จอย่างมากในการบอกปากต่อปากในหมู่คนรุ่นใหม่ รวมถึงการแชร์อยู่บนโซเชียลจนมีคนมารอต่อคิวอย่างเนืองแน่น ก็เรียกว่าในอนาคตก็มีโอกาสที่ Swipe Mart จะเปิดที่จุดอื่นๆในอนาคตได้ค่ะ
วาร์ปกลับมาที่ประเทศไทยนะคะที่จะพาทุกคนไปดูคอนเซปต์ระยองที่ใช้โลก Metaverse เข้ามาเป็นกลุ่ม community เพื่อแก้ไขปัญหาเรื่องคาร์บอนกันค่ะ
ระยองนั้นเป็นเมืองนิคมอุตสาหกรรมที่มีปัญหาเยอะโดยเฉพาะเรื่องสิ่งแวดล้อมทางการปล่อยสารเคมีปล่อยคาร์บอนคราบน้ำมันในทะเล เพื่อแก้ปัญหานี้เมืองระยองเลยเดินหน้าสร้าง Metaverse เพื่อแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมเมืองค่ะ สร้างเป็นแพลตฟอร์มกลางเชื่อมโยงโลกจริงโลกเสมือนจริง ด้วยการสร้างเมืองและก็สภาพแวดล้อม ระบบนิเวศเมืองสีเขียวให้คนที่สนใจรุ่นเก่ารุ่นใหม่เข้ามาแสดงตัวตนแลกเปลี่ยนความคิดเห็น การจัดกิจกรรมผ่านเกม ระบบแลกเปลี่ยนสินค้าดิจิทัลโทเค็นเป้าหมายหลักก็คือในการซื้อขายคาร์บอนเครดิตผ่าน Metaverse เบื้องต้นจะมีการจดทะเบียนพื้นที่ป่าโกงกาง 500 ไร่ เพื่อสร้างคาร์บอนเครดิตให้กับจังหวัดระยองค่ะ พื้นที่ป่าโกงกางที่เรานำไปเป็นคาร์บอนเครดิตอาจสร้างมูลค่าไม่เยอะเพราะเป็นพื้นที่เดิมที่มีอยู่แล้ว แต่ก็เป็นสัญลักษณ์ให้ทุกคนตระหนักและก็รับรู้ถึงการรักษาสิ่งแวดล้อม
เอาเป็นว่าซีเชื่อว่ายังคงมีคอนเซปต์ดีๆ บนโลก NFT โลก Metaverse โลก Blockchain ที่ยังคงเดินหน้าต่อไปไม่ว่าสถานการณ์คริปโตเคอเรนซี จะเป็นยังไงก็ตาม เดี๋ยวซีจะเอามาเล่าให้ฟังเรื่อยๆค่ะ ใครที่มีคอนเทนต์เกี่ยวกับเทคโนโลยีไม่ว่าคุณจะเป็นผู้สร้างหรือผู้ใช้อย่างสร้างสรรค์ สามารถแฮชแท็กกันได้ผ่านช่องทาง TikTok CI3 News นะคะ คอนเทนต์ดีๆ อันไหนได้เลือกขึ้นมาพูดคุยใน Daily C3 จะได้รับของที่ระลึกจาก Daily C3 ด้วยนะคะ ช่วงนี้ส่งต่อไปที่ผู้ประกาศหลักข่าวสามสีเลยค่ะ
ขอบคุณคุณซีมากๆครับ
ใช่แล้วค่ะ และมีหนึ่งค่ะประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนเซนต์โดมินิกค่ะ
ครับ
ฝากมาแจ้งว่าใครที่ยังไม่มีบัตรนะคะ เข้าร่วมงานรวมรุ่นซาเวลไนท์ที่จะจัดขึ้นในวันเสาร์นี้แล้วนะคะ รีบติดต่อตัวแทนรุ่นด่วนๆเลยค่ะ
ครับ
ในโอกาสวาระครบรอบ 60 ปีนะคะ โรงเรียนเซนต์โดมินิก สมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนเซนต์โดมินิกได้ร่วมกับศิษย์เก่ารุ่น 25 เตรียมจัดงานซาเวลไนท์ในวันเสาร์ที่ 8 ตุลาคมนี้ค่ะ เพื่อพบปะสังสรรค์ระหว่างศิษย์เก่าครูอาจารย์ตลอดจนบุคลากรปัจจุบันและผู้ที่เกี่ยวข้องกับโรงเรียนนะคะ ใครที่เป็นศิษย์เก่าที่นี่และยังไม่มีบัตรเข้าร่วมให้รีบติดต่อที่ตัวแทนรุ่นได้เลยค่ะงานครั้งนี้จะเป็นคอนเสิร์ตที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะคะ มีศิลปินมากมายไม่ว่าจะเป็นคุณโตศักดิ์สิทธิ์ พี่ปุ๊อัญชลี เบญชลาทิศ พี่บีพิรพัฒน์และเพียวเดอะวอยซ์ค่ะ ที่สำคัญคือไม่มีการขายบัตรให้คนนอกด้วยนะคะ ดังนั้นใครที่ไม่ได้เป็นศิษย์เก่าที่นี่จะไม่สามารถเข้าร่วมงานได้เลยนะคะ
ครับ
และขอทิ้งท้ายวันนี้นะคะ ด้วยมิวสิกวิดีโอนะคะ เพลงน่ารักน่ารักของน้องแองจี้ค่ะ
ครับวันนี้หมดเวลาของข่าวสามสีแล้วนะฮะขอบคุณผลิตภัณฑ์แชมพูย้อมสีผมเดแฮร์ชุดพิธีกรจากเพชรพลอยแบนด์และเบสิกอินสติ้งเราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พื้นที่ในใจจะเข้ามาได้ไง รู้ตัวอีกทีก็มีอยู่ baby ต้องทำยังไงให้เธอเข้าใจ Show me something more เธอนั่นแหละที่ทำให้ฉัน so crazy ไม่เป็นอันจะทำอะไร so lazy 'Cause I think that you just look so fine มองกี่ทีเธอก็ใช่ Don't you know that you're the one that I'm in love I'm in love. ได้ยินไหมเสียงหัวใจเวลาที่เธอนั้นไกล Don't you know that you're the one that I'm in love? Tell me baby am I your type? ชอบแบบไหนก็แค่บอกชอบแบบฉัน Let you all แค่อยากรู้ว่าเธอน่ะคิดอะไร You've been replaying on my mind all day and night. Ooh, yeah เธออย่ามัวแต่ลังเลปล่อยหัวใจเธอไปสบายสบายไม่ต้องคิดอะไรไปพร้อมกับเสียงเพลงหนังที่เธอบอกชอบดูเพลงที่เราสองคนชอบฟังเปิด